นี้ สำหรับออนอนง กูตัดหางปล่อยวัดไปแล้ว กูไม่มีน้องสาวอย่างมัน และที่สำคัญ บ้านกูไม่ต้อนรับไอ้พวกกบฏแผ่นดินอย่างมึง ใส่หัวไป
ท่านพี่ขอรับ ในเมื่อท่านพี่รู้แล้ว ว่ากับผม ได้รับโทษอาญาแผ่นดิน แต่จริงๆกับผมไม่ได้ทำกับผมถูกใส่ร้าย กับผมยังต้องหาหลักฐาน เพื่อมาพิสูจน์ความจริง แต่ ถ้าตัวกระผมคนเดียว กับผมยังพอจะเอาตัวรอดได้ แต่ตอนนี้ ผมมีลูกสาวแพรวพลัน ที่เกิดมาจากน้องสาวของพี่ออนอนง ผมจึงอยากมาขอความเมตตาท่านพี่ ฝากแม่แพรวพันธุ์ ไว้ให้ท่านพี่เลี้ยงสักช่วงระยะหนึ่งขอรับ
เฮ้ย เห็นแก่ตัวมากไปหรือเปล่า เวลามีความสุข มึงสุขกันแค่สองคนไม่เคยนึกถึงกูแต่พอเดือดร้อนไม่มีที่พึ่งพาอาศัย จะเอาลูกมาฝากกับกู แล้วมึงเป็นกบฏแผ่นดินไปแล้ว
ท่านพี่
ลูกมึงอยู่ที่นี่กูก็สิบหายหมดนะสิ
ผมไม่ได้ทำ
มึงฟังนะมึงจะทำหรือไม่ทำผิดหรือไม่ผิดกูไม่สนใจสำหรับมึง และก็ลูกมึงกูไม่รับ
แต่อีฉันรับค่ะคุณพี่
โอ้โห
ไอ้หนู
พบกับนางเอกน้ำเพชรรับบทเป็นคุณหญิง
ใจเย็นลูก
แหม
มะลิวัลย์
มันโวยวายติดไข่จังนะ
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
ร้องโดยน้องแนน
ได้ยินเสียง เอ็ด
หญิง
มันรอดแรดไปข้างหลัง
ออกไปเลยไป
เรา
เมตตาด้วยขอรับ
มาลีวันได้ฟัง
เฮ้ย
ไม่อาจจะนั่งอยู่ที่ ความจริง แพรวพัน นั่นก็ เป็นหลานคุณพระ หากใจถอยปล่อยปะ เห็นที่ ว่าจะเป็นผี เราใจ ไม่ดัง ทำไม่ได้ เพราะว่าน้ำใจ ยังมี
ผู้หญิง พูดอะไรอ่ะฮะไม่
พี่
น้ำเพชรรับบทเป็นคุณหญิงมาริวัน
ได้นะไม่ได้
ขอบคุณนะคะ
นี่
ขอบคุณแม่เอียดนะคะ
มึงออกจากบ้านกูไปซะเลยนะ ฮะกูบอกกูไม่รับกูก็ไม่รับ ไปไหนก็ไป
ความเมตตาด้วยขอรับท่านพี่
เอาลูกไว้ด้วย คุณหญิงเชื่อฉันเถอะ
พี่ ว่ายังไงคะ
อย่าพูดแบบนั้นนะปล่อยมันไปส่งให้พ่อลูกมันเป็นสมควรอยู่ที่นี่ไล่มันออกไปจากบ้านเรานะเชื่อฉันไม่งั้นเราเดือดร้อนแน่
เงียบ เดี๋ยวอีฉันจัดการเองค่ะคุณพี่ นั่งเงียบๆนะคะ
คุณหญิง
ศรีสงคราม
กระหม่อมไหว้ด้วยขอรับคุณพี่
เราคุณหญิงมณีวัน พอจะรู้เรื่องราวทุกอย่างหมดแล้ว เอาเป็นว่า เราเข้าใจ หัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ดี ท่านไม่ต้องห่วงนะ เราคุณหญิงมะลิวัน จะรับแม่แพรวพันธุ์ไว้ดูแลนะ
ขอบพระคุณขอรับคุณพี่
หญิงเดี๋ยว หญิงพูดอะไรแล้วใครไม่ดูแลฮะ
อ้าว
ฟังรางวัลก่อนฟังรางวัลก่อนนี่ดูสิ แม่ว่าป๋าดูที่เนี่ยดูที่ตาน้อยไอ้หนูคุยกับป๋าดู นู่นรางวัลก่อนนู่นรางวัลอยู่นู่น
เอารางวัลด้านนี้ไอ้ดู
ผู้หญิง
ทำไมคะคุณพี่
เอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมียเขามาอมมันไม่ดีนี่อย่าไปเอามันมาเลี้ยงที่บ้านเรามันไม่ดีหรอกนะเดี๋ยวมันทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงอีกจะ
หุบปากค่ะ เดี๋ยวอีฉันจัดการเองค่ะคุณพี่
เฮ้ย
นั่งเงียบๆค่ะ ศรีสงคราม ในเมื่อท่านมั่นใจว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ ท่านก็ต้องไปหาหลักฐาน มายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง แล้วเมื่อถึงวันนั้น ถ้าท่านจะมารับแม่แพรวพลันกลับไป เราก็จะไม่ว่าอะไรนะ
เอาคุณหญิง โอ้โหเอามาเลี้ยงพอโตจะให้เอากลับไปอีกมันเปลืองข้าวสุกข้าวสารเปลืองทุกอย่างฉันว่าตัดปัญหาตรงนี้ไม่ต้องเลี้ยงใครทั้งนั้นเลยเลี้ยงแค่ลูกเราก็พอแล้วแค่นี้ก็ปวดหัวพอแล้ว
คอยค่ะ
คุณหญิง
ทำไมคะ ก็พูดเยอะ ไม่ต้องพูดนั่งเงียบๆทั้งพ่อทั้งลูกนั่นแหละ ไม่ต้องเป็นห่วงนะท่านศรีสงคราม
เฮ้ย
รีบสั่งเสียลูกแล้วก็รีบไปก่อนทางการจะมาเจอตัวเข้า
ขอบคุณครับคุณพี่
ไม่ต้องห่วงเราจะดูแลเป็นอย่างดีนะ
แพรว
คุณหญิงเชื่อฉันเถอะนะ
ฟังพ่อนะลูก
มันหาเรื่องถูก
หนูต้องอยู่ที่นี่อยู่กับคุณลุงคุณป้า นะเชื่อพ่อนะลูกนะ
พ่อจ๋าหนูไม่อยากอยู่ที่นี่หนูอยากไปกับพ่อ
หนูไปกับพ่อไม่ได้นะลูก
น่าสงสาร
หนูไปกับพ่อหนูจะลำบาก พ่อไม่อยากให้หนูต้องลำบาก เชื่อพ่อ คุณลุงคุณป้าเขาจะดูแลหนูให้ดีที่สุด พ่อสัญญานะลูก ถ้าพ่อทำทุกอย่างเสร็จสิ้น พ่อจะรีบกลับมารับเจ้า แล้วเรา จะได้อยู่ด้วยกันนะลูกนะ
พิล่ำพิไล
สร้างความเสียใจกับแพรวพันธุ์ผู้เป็นลูกสาว
รีบไปได้แล้วศรีสงคราม ไม่ต้องเป็นห่วง
นั่งร้องไห้
เราสัญญาจะดูแลแม่แพรวพันธุ์เป็นอย่างดีนะ
มองดูพ่อเดินจาก
รีบไปเถอะ
อ้าว ทำไมนั่งบีบน้ำตาร้องไห้อยู่ได้เฮ้ย เป็นอะไรไปอีกเล่า
คุณพี่
เอาถ้ามึงอยากอยู่อยากตามพ่อมึงนะมึงไปเลยไปเลยไป
คุณพี่
ก็มันร้องไห้ตามพ่อมันเนี่ย
แค่นี้แพรวพันธุ์ก็ขวัญเสียพอแล้ว
ก็บอกว่าอย่าไปเอาเขามา
แพรวพันธุ์น่ะเป็นหลานแท้ๆของคุณพี่เลยนะคะ
หลานที่ไหนฉันไม่มีน้องสาวฉันไม่รับ
เอาเป็นว่าถ้าคุณพี่ไม่ชอบไม่อยากอยู่ตรงนี้คุณพี่ก็ไม่ต้องอยู่ค่ะเชิญคุณพี่ไปที่ชอบที่ชอบเลยค่ะ
เฮ้ย คุณหญิงไล่ฉันเหรอ
เชิญเลยค่ะคุณพี่
ที่จะไล่ เด็กคนเนี้ยมาไล่ฉันออกจากบ้าน
ไปที่ชอบที่ชอบค่ะชอบที่ไหนไปที่นั่นเลย
พูดเองนะ
ค่ะ
เดี๋ยวฉันจะไปนาฏศิลป์อ่างทองเนี่ย
<laughs>
ฉันจะไปสอนเด็กลำ ที่ชอบของฉันอยู่ที่นั่น
ไปเลย
แล้วอย่าโทรตามนะเล็กครับ
ครับป้า
โอ้โห
น้อยครับ
ครับป้า
ต้องอย่างนั้น
แหม
อนาคตมาล่ำไรแล้วเว้ย
เฮ้อ
ที่ ไป เขาไม่ให้เราอยู่
มันไส้
แล้วก็ไม่ต้องอยู่ลูกไอ้สั้นไอ้ยาวเดี๋ยวไปด้วยกันสี่คนเราไปไหนก็ได้ตามใจเรา นี่ เอางี้เล็กครับเดี๋ยวป๊าจะพาไปหาอะไรกินอยากกินอะไร
เล็กอยากกินนม
นมอะไรครับ
มหาลัย
เยี่ยม ไป นมมหาลัย
โอ้โห ลูกพ่อจริงๆครับ
ลูกพ่อมันเนาะ
เออ ใช่
สอนแต่ดีๆทั้งนั้น